ไปตรวจล้วหมอกก็เลยว่าจะผ่าตัดคีโมฉายแสงเราก็เลยปรึกษากันว่าเราจะไม่ทําเพราะว่าคนใกล้ตัวคุณนอเนี่ยก็เป็นก็เล็กนิดเดียวเสร็จแล้วก็ไปรักษาก็ผ่าตัดหายร้อยเเซมันเล็กนิดเดียวพอควาาไปแล้วมันก็ลามจากนั้นก็ต้องตัดเต้าตัดเต้าเสร็จแล้วก็คีโมฉายแสงก็เสียชีวิตผมก็บอกว่างานวิจัยของสถาบันจอห์นฮอคกินส์อเมริกาเนี่ยเขาบอกว่าไอ้มะเร็งเต้านมเนี่ยเริ่มเริ่มรู้ว่าเป็นจนถึงเสียชีวิตอยู่ได้12ปี คุณน้องก็บอกว่าเรองั้นดีกว่าก็อยู่กันมาเรื่อยๆๆตอนนั้นคือใจก็กลัวกลัวตั้งแต่ตอนนั้นเลยว่าเวลาคีโมเนี่ยดูมันทรมานมากมากกว่าคนที่ไม่ไม่ได้รักษาเขาถามว่าตัดสินใจให้ดีนะว่าจะไปรักษาไหมคือพร้อมที่จะพาไปแต่เราก็คิดว่าไม่เอาอะอยู่ไปแบบนี้ดีกว่าไปตรวจสุขภาพปกติเขาก็มีบอกว่าผู้หญิงอายุสาต้นๆเนี่ยต้อง ตรวจเช็คมันเรืงเต้านมแล้วเราก็เกิดไปไปตรวจเช็คดูคแล้วก็เจอแจ็คพอตว่าเราเป็นใช้ชีวิตก็ปกติห้าปีผ่านไปเนี่ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็คือมีแต่ก้อนเนื้อที่มันโตขึ้นแต่ว่าโตไม่มากหลังจากหปีไปแล้วป่วยง่ายว่าไงคือไปโรงพยาบาลคุณหมอบอกว่านี่เราอะเข้าโรงพยาบาลบ่อยเกินไปแล้วนะคือเป็นหวัดบ้างไอบ้างคือเรารู้อยู่ว่าเราเป็นอะไรแต่ก็ไม่ทำ คือเต้านมเนี่ยมันอยู่ไปได้ถึง10ปีตามสถิตินะจะเสียชีวิตตอน10ปีประมาณนี้เกิดไม่เกินนั้นแต่ว่า,ามันจะทรมานขึ้นเรื่อยๆ,ๆด้วยเริ่มรักษาแล้วก็โชคดีก็หายบ้างแต่หายแป๊บเดียวแต่ส่วนใหญ่ก็คือไม่ค่อยประสบผลสาเร็จยิ่งวิธีการปัจจุบันก็คือเคมีมบัตรฉายแสงมันหายชั่วคราวมันจะกลับมาเป็นใหม่ส่วนใหญ่เลยจะกลับมาเป็นใหม่มาเป็นรอบสองนี่รักษายากมาก มันเป็นเรื่องที่เลวร้ายมากๆจนถึงนาทีสุดท้ายเนี่ยเขารักษาจะ,จะไม่ได้แล้วเวลามันหมดไปย1สิบเอ็ดปีเนี่ยจนยาอะไรก็เอาไม่อยู่แล้ว,วจนยังเขาก็ยังกลัวว่าเราจะไปโดยไม่ได้นอนอะไรเงี้ยแกก็เลยอยู่ห้องเลก็กๆอีกห้องหนึ่งตอนคืนเป็นตะคิวมากแล้วก็ไอมากแล้วคุณจานก็จะมาจับมือผมว่าถ้าพรุ่งนี้เราเราไม่เจอกันก็คือเราลากันแล้วนะวนี่แหละ ที่พรุ่งนี้ไม่เจอกันเราก็ลากัน,นแค่นี้นี่คือเขาทากันทุกนี้ทุกคืนลากันทุกคืนก็สั่งเสียแล้วครับเรารู้อยู่ก่ใจว่ามันมันหมดเวลาแล้วอะเราอยากให้ช่วงเนี้เป็นช่วงที่ดีที่สุดเรามีแอดมิการหนึ่งแต่ว่าไปรักษาอย่างอื่นพยาบาลจะมาเช็ดตัวคุณภรรยาก็บอกว่าให้เช็ดครึ่งล่างและครึ่งบนไม่ต้องเดีย๋ยวเช็ดเองเราเสร็จแล้วพยาบาลก็เปิดดูพยาบาลวิ่งหนีเลยพยาบาลตกใจมากเพราะว่า มีเลือดไหลออกมามากก้อนเนื้อมันเริ่มโตขึ้นถุงน้ําที่มันหล่อเลี้ยงที่ก้อนเนื้อมะเร็งมันก็จะทําให้เต้าโตขึ้นแล้วก็มีแผลผู้พองแล้วว่าหนึ่งแผลผู้พองนั้นมันก็ กิแตกออกแล้วพอไม่กี่วันต่อมามันก็โตขึ้นอีกมันจะเป็นก้อนเนื้อดันขึ้นมาคือเราเจาะมันไม่ได้แล้วเจาะไม่ได้พอมันลามไปตรงอื่นมันก็ทําให้โตขึ้นอีกโตขึ้นเราก็ไม่รู้จะเจาะตรงไหนเพราะกลัวจะไปโดนเส้นเลือดพี่ไม่มีความคิดอยากจะกลับไปหาหมอแผนปัจจุบันเลยเลยครับหมอรู้แล้วพอหมอเห็นหมอบอกว่าต้องตัดแล้วคีโมฉายแสงอย่างเดียวคงไม่รักษาก็บอกไม่รักษาก็ตาย บอกมันขอไปตายที่บ้านละกันคือยังไงก็ไม่รักษาดูแลอาหารแล้วมันมันก็จะทําให้ไม่ถึงกันเนื้อมันเน่าอย่างเรื่องของความหวานแล้วก็เนื้อมันเน่าเน่าเนี่ยมันก็จะเจ็บปวดมากแต่เราของเราเนี่ยมันไม่ไม่ได้ไม่ได้ถึงกับตรงนั้นแต่ว่ามันก็จะมีพวกน้ําพวกเขาเรียกใส่ตรงคายรพวกเนี้ยมันก็จะมาทําให้ดันบวมขึ้นมาผมว่าอันนี้เป็นแฟกเตอร์สําคัญที่ทําให้เป็นทับมะเร็งเต้านมนอกจากว่ากรรมพันธ์แล้วนะกรรมพันธุ์ผมว่าอย่างละ 30%เนื้อหมูเนื้อบัวเนื้อไก่น้ำตาลนี่ถ้าไม่ได้เข้าไปในร่างกายเซลล์มะเร็งมันอดตายแต่ถ้าเซลล์มะเร็งกําลังจะตายได้น้ําตาลเข้าไปมันเต็มระบบิดเลยเพราะฉะนั้นน้ําตาลของหวานต้องหยุดแน่นอนแล้วตอนเนี้ ประเทศไทยเนี่ยผู้หญิงเป็นมะเร็งเต้านมมากขึ้นมากขึ้นเดี๋ยวนี้เด็กๆก,ก็เป็นละกินน้ําอัดลมเยอะกินปลากินถั่วกินไข่ขาวไข่แดงน้อยหน่อยไข่ขาวเยอะอยู่มาวันหนึ่งก็คุณริยาไปไปเข้าน้ํานี่ยินเสียงตะโกนมาบอกว่าช่วยหน่อยช่วยหน่อยก็เลยเข้าไปดูผมมันนะัเป็นคนกลัวเลือดมากเลยแต่นาทีนั้นนะเข้าไปเปิดห้องน้ําเข้าไปเนี่ยพี่เห็นเนี่ยก็คือเลือดกระจายเต็มห้องน้ําเลยไม่ใช่แบบซึมนะมันเป็นการแตกมันลูกโป่งใส่น้ำแล้วแตกอะไรอย่างนั้นนะฟนะังแล้วน่ากลัวมากทาเนี่ย แล้วพอหลังจากนั้นก็พาไปโรงพยาบาลหรือว่าก็ยังไม่ไปคนระับเพราะไปไปหมอหมอแกมอไม่ต้อนรับนะก็อบอกถ้าไม่รักษาออก็ไม่ต้องมาแล้วแล้วแผลเราก็ดูแลกันเองพอแผลมันก็ติดเข้าไปปุ๊บมันก็กลับมาเหมือนเดิมน้มันก็ค่อยคๆๆค่อย,อย,อย,อยแล้วมันก็มันก็ใหญ่ใหญ,ใหญ่หลังจากรู้ว่าจะไม่ไหวละก็เลยไปขอกับแม่เขาบอกว่าจะขอลูกสาวแต่งถ้าไม่ทําอย่างนั้นเนี่ยนะเรารู้อยู่แล้วล่าภรรยาจะตายแล้ะ แล้วเราจะไปเผาในฐานหน้าอะไรอ่ะมีแต่คนก็ว่าภรรยาเนี่ยป่วยเป็นมะเร็งแล้วก็ทิ้งหนีไม่ครับผมไม่ขอ,อเราจะทำยังไงให้เราอยู่ได้นานที่สุดแค่นั้นเองโอเควันนี้เราดีเรารอดพรุ่งนี้เราอาจจะไม่ได้เจอกันนะอะไรเงี้ยเราก็คิดว่าไม่หรอกหน้าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ยังตื่นมาเจอกันเหมือนเดิมคิดว่าใครเข้มแข็งกว่ากันอ๋อแต่ทางใจนี่คุณชานเนี่ยทรมานกว่า<ะ>คือวันทั้งวันก็คิดแต่ว่าจะช่วยยังไงแต่อ้อมันทั้งวันคิดว่าจะรอดอยังไง แล้วก็รู้ว่าไอ้ทางรอดเนี่ยสมัยเขาเนี่ยมันไม่มีไร้หนทางจริงๆผมเป็นคนเล่นหุ้นเสร็จแล้ววันนั้นก็เลยดูเรื่องของปุ๊บจุนิตี้เด์พอดีเปิดมาไม่ทันก็มาเจอเกอร์พิเชษเนี่ยพูดทิ้งท้ายก่อนจบพอดีมะเร็งรักษาได้ตอนเช้าเนี่ยผมก็รอรอรอเป็นรอบรรจันปุ๊บผมก็มาที่ตึกก็มาอาจารย์อาจารย์จะเป็นคนน่ารักมากทั้งทั้งที่ถ่ายรายการอยู่ผมถามพนักง,งานแล้วพนักง,งานบอกว่าวันนี้ไม่รับแขกซึ่งเราไม่สามารถจะรอได้ ก็ไเห็นอาจารย์ไกลๆอยู่ผมก็เลยของเข้าห้องน้ำมอเดินก al> ็ไปห้องน้ํานับหนึ่งถึงสิบหันออกมาปุ๊บเข้าหาอาจารย์ยกมือไหว้เขาก็มาซื้อของครับแต่ว่ามันอยู่คนละแถ้งก็มีห้องน้ําอยู่หน้าหน้าที่ทางานผมก็เดินครับอาจารย์ก็เป็นคนน่ารักมากก็บอกมีอะไรเหรอบอกเนี่ยมีเคสหนึ่งเป็นอย่างนี้อาจารย์ก็เลยบอกให้หยุดถ่ายก่อนคุยกันก็ว่าจะต้องรีบอย่างนี้เลยเพราะว่าเวลามันมีค่ากลับไปก็ให้ภรรยาเอาผลิตภัณฑ์ให้ ภรรยาทานบอกภรรยาบอกว่าไม่ต้องห่วงนะเรารอดแล้วก็ซื้อมาแล้วแต่ใจก็คิดว่ายังไงก็ไม่รอดคือระยะขนาดนี้แล้วไม่ไม่มีทางที่จะอะไรทําให้เรารอดได้คือเป็นเขาเรียกว่าโคม่าแล้วเราก็บอกว่ากินก็กินพอหนึ่งวัน วิ้ยดีขึ้นเปล่าบอกไม่ใช่ยาวิเศษนะกินเข้าไปแล้วจะหายพอวันที่2ก็ถามมีวันที่3ก็ถามมีแต่ใจเราก็คิดพอวันที่3มเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันมัน,มนหายใจดีขึ้นตัวเราก็มีความรู้สึกว่าแค่3วันมันจะไปรู้ผลอะไร <S <S แต่พอวันที่5เนี่ยเราเรารู้สึกด้วยตัวเองเราว่าปกติจะขึ้นบันได3ขั้นแล้วก็พักพอพอวันที่5เนี่ยเราเก้าวขึ้นบันไดเราก็อ้ยทำไมก้าวขึ้นแล้วมันไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยแบบใจจะขาดเราก็เลยทดลองก้าวขึ้นไปเรื่อย คือถึงชัง้นบนเลยอ่ะไอเนี่ยเลือกไอลาที่ปากอะไรเนี่ยก็หายเริ่มเริ่มกินข้าวได้เพราะมาก่อนที่จะกินยาเนี่ยก็คือแคหยอดฮนะแคหยอดพอหลังจากห้าวันแล้วอะไรเริ่มเริ่มดีวันดีคืนความหวังเรากลับมาเนี่ยเต็มร้อยเลยคือเรากระตุน้นไม่ได้ขาวภูมพุ่มกันไม่ได้ขาวภู่มกัน2เม็ดที่เรากระตุน้น เม็ดเลือดขาว T h 1 T h 1 7ทั้องสอง,สอง,สองตัวนี้มันจะไปกระตุ้นสารที่ไปจัดการกับเซล์มะเร็งในขณะเดียวกันมันก็จะไปกระตุ้นเม็ดเลือดขวาวอีกตัวหนึ่งเม็ดเลือดขาวเซลล์ทีพิฆาตฝรั่งเขาเรียกคิวล e r ีเซลล์เราตั้งชื่อเพื่อให้คนไทยรู้จักกันว่าเซลล์ทีพิฆาตหน้าที่ของมันก็คือกำจัด เซล์ผิดปกติเซลปกติหมายถึงเซล์มะเร็งเซลที่ติดเชื้อทั้งหลายเลยสาเหตุก็บกาะเซลผิดปกติเหล่านี้ที่พื้นผิวของมันจะมีสัญญาณมีตําหนิส่งสื่อออกไปส่งสัญญาณออกไปให้เซลล์ที่พิฆาตรับได้เพราะตรงนี้มันมีเซล์ผิดปกติอยู่ครับหน้าที่ของฉันฉันต้องวิ่งเข้าไปหานะตามสื่อตรงนั้นแล้วเข้าไปปุ๊บต้องเข้าไปจับติดเลยนะไปครอบไว แล้วก็เจาะดูด้วยสารพอฟ์ฟรินก็พ่นสารแกรนซามสารแกรนซามก็คือสียาสารที่ย่อยโปรโตีนบนเซล์มะเร็งคือโปรโตีนก็ย่อยสลายไปเลยเซลล์ผิดปกติเท่านั้นที่มีตําหนิผมว่าคนอื่นก็เจอแต่เขาอาจจะไม่เอกใจก็ได้ให้มันเป็นไปได้หรอแต่ผมพิสูจน์มาเลย,เยจากการที่เราสามารถทําให้เซลมะเร็งมันตายจนกระทั่งปัจจุบันนี้ก็เป็นวัตถุดิบที่เราใช้สร้างภูมิคุ้มกันบําบัดดูแลโรคมากมายเลย มะเร็งก็เป็นเรื่องหลักสารสกัดจากมังคุดแล้วก็อยู่กับมังคุดเนี่ยมาตลอดเนื่องจากว่าศึกษาไปแล้วมีคุณภาพมีสูงมากทำอะไรได้เยอะแยะก็ต่อเนื่องต่อยอดกันมาเรื่อยๆผมถึงบอกว่ามังคุดเนี่ยอยากให้กำลังใจคนที่ป่วยเนี่ยนะอยากให้กำลังใจว่าต้องสู้ส เพื่อสิ่งที่ดีๆที่รอเราอยู่ข้างหน้าตอนนี้รวมเป็นเวลากี่ปีแล้วที่เราต่อสู้ด้วยกันมาสิบเจ็ดปีครับขอบคุณมากที่ที่ห่วงใหญ่ที่ไม่ทิ้งกันที่อดทนที่ยอมทนดูแผลเราทุกวันเงี้ยถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยเขาเขาทนดูไม่ได้บอกว่ายังไม่ต้องมาดูมันน่ากลัวนะฮะมันน่ากลัวคือคือเป็นเป็นแผลแล้วดูมันน่ากลัวตอนที่มันระเบิดออกมาเนี่ยคือไม่มีใครเขาทนดูได้เราเองดูลแล้วเขาเคยถ่ายรูปมาให้เราดูตอนที่เป็นแผลเยอะๆเนี่ย เรามาดูเองน้องตกใจเลยบอกว่าเอาแผลใครมาดูเนี่ยเขาบอกเอ้าก็ของตัวเองไงคือตอนนั้นเราเราดูแผลตัวเองเราเขาจะมองไม่เห็นเนี่ยโดยโดยปกติเนี่ยคนคนที่ไม่ได้เป็นมะเร็งนะฮะเป็นผู้หญิงเนี่ยสมมติไปตรวจค่า C A หนึ่งห้าสามมะเร็งเต้านมก็คือตรวจเลือดแล้วแต่ค่ามาตรฐานแต่ละโรงพยาบาลไม่เหมือนกันถ้าอยู่ที่ก็คือสมมติว่าสามสิบห้าแล้วเอาที่สามสิบ สมมติที่30นะฮะเราต่ํากว่า30เนี่ยต่ากว่าเยอะก็คือสัก20กว่าอะไราเงี้ยก็ถือว่าโอเคแต่ของคุณนอเป็นตัวต่ากว่าค่าปกติแล้วก็คือเหมือนเทียบเท่าคนปกติอะหรือดีดีกว่าคนปกติบางคนค่าบ่งชี้มะเร็งเต้านมควรจะต่ํากว่าต่ำกว่า20 25กว่าก็แสดงว่ามีเสียงละ30ขึ้นเป็นเสียงละถ้าเผื่อว่าไม่ได้เจอ สิ่งดีๆหรือว่าไม่ได้เจอแอปโก้หรือว่าอะไรเนี่ยเราก็คงจะดูกันจนนาทีสุดท้ายอ่ะก็ได้แค่นั้นเราหลังจากนั้นชีวิตเราจะยังไงก็มาว่ากันมีอะไรอยากฝากถึงอ,อาจารย์พิเชษไหมครับอาจารย์พิเชษเนี่ยนะไม่ใช่ว่าอาจารย์ให้ชีวิตใหม่แก่เราไม่ใช่ตรงนั้นอา,อาจารย์ให้ชีวิตของภรรยาคืนมาคุณมากม ขอบคุณอาจารย์เจย์ค <c oughs> ุณออคขอบคุณอาจารย์ที่ทำให้ผม <c oughs> มีความสุขนะค่ะอ,อืม